สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ราคาพุ่งแรงณปัจจุบันนี้ เหรียญละ 1 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนไม่ถึงนะครับ แต่ก่อนอยู่ที่7-8 แสนบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ พุ่งแรงสูงขึ้นถึงเหรียญละ 1 ล้านบาทนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญ5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ต้องนึกถึงเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่ยังสามารถได้พบเจอ แล้วก็ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ในระบบอยู่นะครับแต่แน่นอนครับ ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ราคาก็ยังไม่ถึง 1 ล้านแน่นอนนะครับ อยู่ที่หลักพันนะครับ ถึงหลักหมื่นนะครับ แต่เหรียญ5 บาทที่ผมบอกว่า มีราคาพุ่งแรง ไปจนถึง 1 ล้านบาทนั้น เป็นเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญ5 บาทรุ่นนี้ ก็คือเหรียญ5 บาท ครุฑตรงนะครับ ที่เราเรียกกัน คุ้นหูกันดีนะครับ ก็คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับ แล้วเป็นเหรียญ5 บาทรุ่นนี้ปีพ.ศ. 2525 แล้ว ก็ยังไม่เพียงพอที่จะมีราคานะครับ ถ้าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างนะครับ ราคายังถูกนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ถ้าเป็น เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 แบบเหรียญตัวอย่างนะครับ ราคาอยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างนะครับ แต่เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 ที่มีราคา เหรียญละ 1 ล้านบาทนั้นเป็นแบบไหน ให้สังเกตทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำภาพมาให้ดูนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็ชมไปตามภาพเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพทั้งสองแบบ ให้ดูแล้วนะครับ แบบซ้ายมือก็คือแบบ ปกติที่ราคาหลักสิบนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ ราคาหลักล้านเลยนะครับ ทางขวามือนั้นเป็นเหรียญแบบพระเศียรเล็กนะครับ จะมีราคาแพงนะครับในเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ ส่วนแบบทางซ้ายมือนะครับ เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ราคาหลักสิบนะครับ ราคาถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับเหรียญ5 บาท ตราครุฑตรงนะครับ หรือว่าเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับ ก็ให้สังเกตหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแบบเหรียญทางด้าน ขวามือนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาแพงหลักล้านบาทเลยนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับ